네.
รอนู้นรอนู้นโอ้ถอดแจ็คเก็ตกันเป็นแถวเลย เอาละครับผม เราเชื่อว่านอกจากการที่นึกถึงเมืองไทยแล้วเนี่ย ได้มาเมืองไทยครั้งก่อนหน้า คราวนี้กลับมาอีกครั้ง น่าจะได้รู้จักคำภาษาไทยอะไรเพิ่มขึ้น ถูกไหมฮะ อยากรู้ว่าเขาพอจะมีคำไทยอะไรน่ารักน่ารักฝากแฟนๆได้บ้างไหมลองสักคนละคำก็ได้
혹 시 태국어 단어 팬분들에게 이야기하고 싶은 거 있으세요?
หรือว่านะอาจจะพ่วงด้วยแบบท่าเอกิโออะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักมีอะไร
아, 있 죠.
귀 엽게.
ฝากด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
귀 엽게.
네, 귀엽 게 이야기.
น่ารัก
คนละหนึ่งคำนะ คนละหนึ่งคำ
한 명씩 이야기해.
어, 알겠어요.
ลองดูว่าใครได้อะไรบ้างนะฮะ
저 는
กลับมาครั้งที่สองต้องพูดได้มากกว่าเดิมแล้วนะ
백결 씨부터.
ล้างน้องน้อยนะครับ ล้างน้องน้อยนะครับ
รักน้องหน่อยนะครับ
아
ได้ไหมได้ไหมได้นะได้นะ
아, 두 명 이요.
รักน้องหน่อยนะครับ
อ่ะน่ารัก
아, รักนะคะคนดี
รักนะคะคนดีได้ได้ได้ถือว่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำรักน้องหน่อยนะคะ
รักนะคะคนดี
รักนะคะคนดีโอเค
หัวใจพี่ไม่ว่างเพราะมีเกรซอยู่ข้างใน
หัวใจพี่ไม่ว่าง เพราะมีเกรซอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เดี๋ยว ใครไปสอน ใครไปสอนอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุดยอดมาก เชิญครับ
อ๋อหน้ากากอาตามไปได้แต่เธอน่ารักตามไม่ไหว
หน้ากากต้านไวรัสแต่เธอน่ารักต้านไม่ไหว
โอ้ย
아,
เดี๋ยว อันนี้ไปดูใน TikTok มาหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมีประโยคแอลเยอะกว่าเราอีกนะเนี่ยอ่ะเชิญต่อเลยครับผม
yeah.
다음이요.
네. 누카 키튼 누나카.
หนูคะคิดถึงหนูนะคะ
โอ้ยตายแล้ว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 
หนูนะคะ
ขอให้พระอวยพรทุกคนอย่างหนัก
ยังนะ
ขอให้พระอวยพรทุกคนอย่างหนัก
อ๋อ ขอให้คำอวยพรทุกคนอย่างหนัก
외우치는 거 잘못.
เขาพูดผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดไม่ผิดครับได้ได้ได้ใช่ไหมไม่ผิดเนาะได้ไหมได้นะไม่ผิดนะ โอเค
ห้ามปล่อยมือผมนะเข้าใจเข้าใจให้เข้าใจห้ามปล่อยมือผมนะเข้าใจ
ห้ามปล่อยมือผมนะ เข้าใจไหม
โอ้ยห้ามปล่อยมือผมนะ
Yeah.
เข้าใจไหมตายแล้วเฉียบมากครับผมอ่ะสุดท้ายครับ
아 อยาก
อยากบินมาหาหนูทุกวันเลย
อยากบินมาหาหนูทุกวันเลย
เย้อยากอะไรอีกทีนะ
อยากบินมาหาหนูทุกวันเลย
อยากบินมาหาหนูทุกวันเลย โอ้ยใครไปสอนออนแบบนี้ขอเสียงดังๆอีกทีให้ Greatguys หน่อยแล้ว